สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาเจอกับ channel ของปั๊บกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะเรามาในคลิปรีวิวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง Product ที่ปั๊บจะเอามารีวิวให้ฟังกันในวันนี้นะ ก็คือตัวนี้นะคะ mizumi Dry Rescue Intense Melt in Cream นะ เป็น Moisturizer สูตรเข้มข้นสำหรับผิวแห้งขาดน้ำที่ต้องการการบำรุงมากเป็นพิเศษ ส่วนประกอบสำคัญของตัว Moisturizer อันนี้นะคะ มีด้วยกัน 3 ชนิดนะ ก็คือ 1 นะคะ Natural Sugar Complex นะคะ ที่จะช่วยเติมน้ำให้ผิวทันทีที่ใช้นะ ลดการสูญเสียน้ำจากผิวนะคะ แล้วก็รักษาความชุ่มชื่นยาวนาน 48 ชั่วโมงนะคะ อันที่ 2 นะคะก็คือ 3D Hyaluron นะคะ ก็คือเป็นไฮยาลูรอนขนาด 3 โมเลกุลนะจะช่วยให้ผิวอุ้มน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลดการระคายเคืองของผิวนะ ช่วยให้ผิวแข็งแรงนะคะ ไม่อักเสบง่าย ตัวที่ 3 เลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากจุลินทรีย์ธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยปกป้องผิวนะคะ จากมลภาวะต่างๆ ที่ทำร้ายผิวนะคะ แล้วก็ลดการเกาะของฝุ่น PM 2.5 ในปัจจุบันนี้ด้วยนะ คือเป็นจุดขายหลักๆของเขานะคะ 3 อันนะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีพาราเบนหรือว่าสารกันเสียนะคะ ทีนี้ปั๊บก็จะมารีวิวในส่วนที่ปั๊บนะคะ ได้ทดลองใช้มาประมาณ 2 สัปดาห์ประมาณนั้นนะ ปั๊บก็จะมาเล่าให้ฟังแยกเป็นข้อๆแล้วกันนะคะ ข้อแรกเลยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะปั๊บให้คะแนน 5 เต็ม 5 เลยนะคะ เพราะว่าชุ่มชื้นมากนะคะ เนื้อครีมเขาเป็นเนื้อครีมที่แบบเข้มข้นนะคะก็เหมาะกับคนผิวแห้ง ถ้าคนผิวมันอาจจะไม่ชอบตัวครีมอันนี้นะ เพราะว่ามันข้นมากจริงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของจุดลดจุดด่างดำนะคะ ลดจุดด่างดำก็อย่างว่านะครีมตัวนี้มันเป็นครีมที่ให้เน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ รอยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ช่วยมาก แต่ว่ารอยดำที่เกิดจากการแห้งของสิวที่แบบตกสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ย ตัวครีมตัวนี้ช่วยให้มันผลัด ให้ตัวที่แห้งๆอะค่ะ มันหลุดออกมาได้เร็วขึ้น ก็ ให้ประมาณ 3 คะแนนแล้วกันนะในเรื่องของลดจุดด่างดำนะคะ ในเรื่องของผิวแข็งแรง ผิวแข็งแรงปั๊บให้ 4 คะแนนนะคะ อันนี้ที่ให้ก็คือให้ในเรื่องของการปกป้องมลภาวะที่แบบว่าปกป้องมลภาวะจากผิวนะคะก็โอเคถือว่าชอบนะคะ แล้วก็ทำได้ดีในเรื่องนี้นะ ในส่วนของการระคายเคืองนะคะ ที่ไม่ระคายเคืองก็คือให้ 5 เต็ม 5 เลยนะคะ ก็คืออันนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรที่แบบจะมาระคายเคืองผิวได้แล้วนะปั๊บคิดว่าครีมตัวนี้ก็คืออ่อนโยนสุดๆแล้วนะคะ ในเรื่องของกลิ่นก็คือไม่มีกลิ่นก็เลยทำให้ไม่มีอะไรมารบกวนในการใช้งานนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรนะ ก็คือโอเคสุดๆก็ให้ 5 เต็ม 5 นะคะ ส่วนของเนื้อสัมผัสเดี๋ยวป๊อปจะให้ดูเนื้อสัมผัสนะคะ เขาข้นมากๆนะ อันเนี้ยคือ ป๊อปเองอะ ก็รู้สึกว่ามันข้นไปในตอนแรกที่ใช้ แต่ว่านั่นแหละเขาก็คือไม่ได้อุดตันไม่ได้อะไรก็เลยโอเคโบกได้นะตอนกลางคืน แต่ว่ามันจะข้นมากนะคะเนี่ย เนื้อมันจะข้นมากอย่างนี้เลย ถ้าใครที่ผิวมันอาจจะข้ามตัวนี้ไปนะคะ เพราะว่ามันหนักเกินไปนะ มันเป็นแบบทาแล้วมันก็จะยังทิ้งความเคลือบผิวไว้แบบนี้เลยนะคะ มันไม่ได้แบบทาแล้วก็ซึมเข้าไป แบบซึมหายไปอะไรเงี้ย ยังทิ้งความที่แบบ เคลือบผิวภายนอกเอาไว้อยู่ ถ้าใครผิวแห้งนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์สุดๆ ส่วนของราคาปั๊บให้คะแนน 5 เต็ม 5 เหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาถูกมากนะ ก็คือเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ราคาถูกแล้วก็ใช้ดี ยิ่งถ้าแบบมีช่วงที่แบบเป็นโปรโมชั่นลดราคานะคะ คุ้มมาก มีน้ำหนัก 45 กรัมนะคะ หรือว่า 45 ml นะ เยอะมากนะคะสำหรับมอยเจอไรเซอร์ ราคาก็คือหลักร้อย ดีมาก packaging ปั๊บก็ให้ 5 นะคะ เพราะว่ามาในกระปุกแบบนี้นะคะ สวยงามนะ เป็นกระปุกแบบ เนื้อ matte นะอย่างนี้ สวยนะคะ ทันสมัยดี ก็คะแนนทั้งหมดนะคะ เฉลี่ยรวมกันแล้ว ตัวนี้นะคะปั๊บให้ไปทั้งหมด 4 ดาวด้วยกันนะคะ ใครที่แบบผิวแห้งขาดน้ำตัวนี้คือตอบโจทย์สุดๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวปั๊บจะพยายามตอบให้ครบทุกคนแน่นอนนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปั๊บด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย